นี่คือน้องนาเนียสาวงามหมายเลข1 สาวงามหมายเลข2เด็กหญิงพุทธิดาอินคำน้องติวเตอร์
หมายเลข
ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ส่งเข้าประกวด
ผู้เข้าประกวดหมายเลข3เด็กหญิงปีชยาภูมิพานิชหรือน้องมัดหมี่ ร้านผาขาวศึกษาส่งเข้าประกวด น้องมัดหมี่ค่อยๆเดินไปให้ท่านผู้ชมได้ยนต์โฉมความงามอย่างใกล้ชิด น้องมัดหมี่มาในชุดไทยประยุกต์สีโอรส โอ้โหสวัสดีสวยงามพระรามแปดหมุนหนึ่งรอบค่ะลูกสุดยอ
หมุนหนึ่งรอบ
ดเดินไปสุดขอบเวทีอีกหนึ่งรอบหาพ่อลูกคนอ้วนๆนะลูกนะ
พอลุ่งเสือกันได้ดอกจะมาวันว่าคอยเขียดเจ้าของ
ญาติลูกหลานก็เข้าใจ
เสร็จแล้วน้องมัดหมี่ก็หมุน
สุดยอดเป๊ะจ้ะ
เดินกลับไปนะคะ
น้องมัดหมี่ยิ้มให้กับท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไปหยุดยืนประจำจุดของตนเองค่ะหมายเลข4เด็กหญิงณัฐธิดาหน้าแก้วน้องไอเดียมาในชุดไทย เป็นสังวาสการแต่งกายแบบผู้ดีอีสาน
เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนิรชาหมู่บ้านม่วง ชื่อเล่นชื่อน้องนาเนีย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 2 โรงเรียนบ้านนนปอแดง ตำบลนนปอแดง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ร้านนาเนียการค้า ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าสวนยาส่งเข้าประกวดค่ะ พี่น้องเอ๋ยซอยเป็นกำลังแรงใจ ให้สาวหนามนคนหนาใส ใจเกินร้อย สาวสวนแต่งน้อยบรรทัดสัญญาในเด้อจ้า
สู้
สดสดป้า มาบอกเป็นพี่แม่คอยเอ่ย
มาเบาดีแต่
โอ้ยลูกว่าเป็นตาอ่อนซ้อนได้ลูก
เป็นตาหักเป็นตาแพ้เล็กน้อยแข็งแรงงานกินปีกอื้อ
โอ้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิดาอินคำ ชื่อเล่นชื่อน้องติวเตอร์ อายุ 9 ขวบ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโนนกอแดง ผู้ส่งเข้าประกวด คุณพ่อถาวรอินคำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 บ้านซำน้อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้เป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านเหรอคะ
ขอบคุณ
ใช่ไหมคะลูก
ชัดลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปเชิญองค์หญิงมัดหมี่พยาคา
สาวงามหมายเลข3เชิญค่ะเราอย่างไม่จัง ฝ่าวเลยเชิญค่ะ
สวนแตงสร้างงาน ไทบ้านมั่นคง ดำรงพอเพียง ดินแดนแห่งผาสูงใหญ่ ไร่บักขามหวาน ธารน้ำพวย สวยธรรมชาติ สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงปีชยาภูมิพานิชชื่อเล่นชื่อน้องมัดหมี่ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1โรงเรียนบ้านโนนประแดง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ร้านผาขาวศึกษาส่งเข้าประกวดค่ะ
ปาดมีคำขวัญมาพร้อมบ่แม่นธรรมดาเด้อบ่เบิด
ความรักคือการให้ รักที่ยิ่งใหญ่คือการให้กำลังใจ ฉะนั้นใครเชียร์น้องมัดหมี่ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาตายแล้ว เอาข่อยกสิบ่ได้เสียมันมีซะด้วยเพราะว่าพ่อลุงก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินอยู่ลูก ตายอะไรที่เนี่ยปล่อยนะ
เบิดได้ยังลูก
เอาหมดแล้ว
เบิดแล้วค่ะสวดๆนะพี่น้องสวดๆ
ตอน สวดหล่อนคำ
ผาขาวสูงสง่า อ้อยหวานทานน้ำสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำลำพวยเกม กราบเรียนท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดานาแก้ว ชื่อเล่นชื่อน้องไอเดีย กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองกกขา หนูเป็นตัวแทนบ้านศรีไวผู้ส่งเข้าประกวด ผู้ใหญ่บ้านรุ่งโรจน์หมู่ 17 ส่งเข้าประกวด ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไอเดียผู้นางน้อยคนนี้ด้วยจ้าให้ส่งเสียงเชียร์ดังๆให้น้องไอเดีย ขอให้นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ยามเก่งแขนคอยได้เงินล้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้า
โอ้ตายแล้วบัดนี้กรรมการปวดหัวบ่บัดนี้เอาขนาด4
ได้ โอ้
คนนึงได้เลยนะ
เออคอยสิว่าย่างซื่อๆได้คอยอยากได้เงินล้าน
ป๊าด
ย่างแกงแขนได้เงินล้าน
เออ แล้วมา
ถือไม้ไว้พอลุงสิแกงแขนอยู่